พี่ฮางรอน้องแป้งด้วย ไปด้วย คุณผู้ชมสวัสดีค่ะพบกันอีกแล้ว Yes I am ค่ะ รีบรีบรีบสาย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  เอาค่ะหนูขึ้นรถไปด้วย หนูสายอีกแล้ว
ตลอด
คุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะก็พบกันอีกแล้วนะคะกับ Yes I am สำหรับอาทิตย์นี้เราจะพาไปตะลุยบ้านนายแม็กซ์ท็อปกัน
ก็อาทิตย์นี้ครับเราจะบุกตะลุยไปถึงเมืองแพร่ครับผม
ไปไกลถึงนู่นเลย
อืม
เพราะว่าบ้านคุณชินค่ะ หรือว่านายแม็กซ์ท็อปเจ้าของปุ๋ยโคโยตี้ที่เรารู้จักกันดีอยู่ที่นู่น แล้วก็วันนี้ค่ะเราจะไปตะลุยที่นู่นดูซิว่าที่จังหวัดแพร่จะมีอะไรให้ Yes I am ทำบ้าง
อย่าแปลกใจครับว่าทำไมเราพักนี้เราเห็นคุณชินบ่อยมาก นะครับ เพราะว่า ก็อย่างที่บอกครับผมเป็นโรคชอบหาเรื่องน่าสนใจครับ แล้วก็ผมคิดว่าที่แพร่เนี่ยมันเป็นจังหวัดเล็กๆนะคุณผู้ชมเล็กมากอ่ะ
คุณรู้ได้ไงว่าเล็ก
คือผมดูจาก search จาก Google Map
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
ชีวิตผมมีเพื่อนเป็น Google นะ
โอเค
อ่ะก็เราดูจากแผนที่นะครับ สถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยก็มีอยู่ประมาณนึง แต่ผมเป็นโรคจิตอย่างนึงเวลาผมไปเที่ยวหรือไปไหนก็ตามทีไม่ว่าจะในประเทศต่างประเทศเนี่ย คุณผู้ชมลองเคยไปกับทัวร์ไหมครับ คุณไปกับทัวร์คุณก็จะได้แบบหนึ่งนะอรรถรสในการเที่ยวจะได้แบบหนึ่งคุณไปกับคนท้องที่คนที่เกิดที่นั่นโตที่นั่น คุณก็จะได้อีกมุมหนึ่งจริงๆ
ใช่แล้วมันอาจจะเป็นมุมที่ไปหาในประวัติศาสตร์ หรือว่าหาในหนังสือท่องเที่ยวไม่เจอก็ได้เดี๋ยวไปดูว่าไปท่องเที่ยวเมืองแพร่กับคุณชินจะมีอะไรน่าสนใจ แล้วก็ที่เมืองแพร่ในมุมคุณชินแม็กซ์ท็อปของน้องแป้งเนี่ยจะมีอะไรน่ารักน่ารักน่ารักมากไปดีกว่าพี่อาร์เดี๋ยวคุณชินรอเร็ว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  ก็เราก็จะขับรถไปนะคะจากนี่จากกรุงเทพไปถึงแพร่น่าจะใช้เวลาประมาณแปดชั่วโมงนั่งกันตูดบวมเลยอะ
ตอนนี้ผมมายืนอยู่ที่เอ่อเรื่องอะไรนะพิพิธภัณฑ์เมืองแพร่นะครับ คุ้มเจ้าหลวงก็คือเป็นจวนท่านผู้ว่าหรือเจ้าหลวงเขาใช้คำว่าคุ้มเจ้าหลวงนะครับของที่จังหวัดแพร่นะครับ ก็มีเรื่องราวประวัติศาสตร์มากมายครับให้ติดตามกันมีเรื่องราวน่าสนใจรวมถึง ผมก็เพิ่งรู้ว่า คุ้มเจ้าหลวงสมัยก่อนข้างล่างเขามีคุกด้วย ก็เดี๋ยวไปดูครับ เผื่อคุณผู้ชมจะได้รู้ว่าเมื่อก่อนเขากฎหมายเขาแรงขนาดไหนคนถึงไม่กล้าทำผิด นะ
Baby, baby, just a little bit, baby, baby, just a little baby, baby. Let me see ya. Talk to me, talk to me, hear me right. I did it causing commotion. I can't help but make a scene. I ain't looking for something permanent to.
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็คุณชินพาทัวร์ครับวันนี้ทัวร์ชินพาเรามาที่
You can keep that. Tell you what it's gonna be. You better step up your game, be.
จวนผู้ว่าจังหวัดแพร่ครับหรือ
เราจะ ในภาษาเหนือเขาเรียกคุ้ม
เขาเรียกคุ้มคุ้มเจ้า
คุ้มเจ้าหลวง
เจ้าหลวง
หลวงคุ้มเจ้าหลวงของแพร่ครับก็ เป็นสถานที่ถ่ายทำหนังเรื่องอะไรนะ
รอยไหม
ละครเรื่องรอยไหมเขาเกาหลีเขามีเขามีตามรอย
ตามตามรอยเกาะนามิอะไรอย่างเงี้ยนะ
เกาะนามิเออไปถ่ายเกาะนะเราตามรอยมั่งครับเราตามรอยละครไทยครับ
แต่จะบอกว่านอกจากตามรอยละครไทยเนี่ยคือคุณไปเกาหลีตามไปกินกาแฟ Coffee Prince เนี่ยคุณไม่ได้ประวัติอะไรเลยนะ
อืม
เออ
คุณไม่ได้ความรู้อะไรเลยนะแต่แบบ
ไปดูรูปปั้นอะไรอย่างเงี้ยเนอะ
เออไปบนรูปปั้นไปถ่ายรูปกับเพลงเกาหลีเนี่ย
Before you can step to me. Did you see me walking through the door? Maybe I should turn it up a little bit more.
แต่เนี้ยตามรอยละครไทยเนี่ยนี่คือประวัติศาสตร์ความเป็นไทยคือประวัติศาสตร์รากเหง้าความเป็นคน
ที่มันมีอยู่จริงแล้วมันเกิดขึ้นจริง
เออมันเป็นเรื่องจริงที่ไม่ได้
ใช่
ไม่ได้สร้างขึ้นมา
ไม่ได้สร้าง
น้องๆเด็กๆครับอย่างที่ผมเน้นย้ำมาหลายๆเทปที่เราไปเที่ยวกันครับคุณมาพิพิธภัณฑ์วังวัดนะครับก็เขามีป้ายอะไรให้อ่านนั่นคือความรู้นะครับแล้วคุณก็อ่านด้วยคุณจะได้รู้ว่าที่ที่ที่คุณมาเยือนหรือที่คุณกำลังดูอยู่มันคืออะไรนะครับวันนี้ที่นี่มีที่น่าสนใจเยอะแยะมากมายครับเดี๋ยวผมจะทยอยพาไปชมแล้วกันนะครับกับไกด์
อ่านด้วย คุณจะพาเหรอ
เป้า
ชินมั้ง
ไกด์กิติมศักดิ์เรา
มีไกด์มีไกด์
มีไกด์กิติมศักดิ์เรา
ผีเมยจะพาทัวร์เอง
ผีเมยจะมาทัวร์ตามไปดูผีเมยกันดีกว่าข้างในค่ะ
ผีมา คุณผู้ชมครับนี่ก็อยู่ภายในจวนผู้ว่าจังหวัดแพร่ครับผม ข้อที่ผมเคยบอกเรื่องของการชมพิพิธภัณฑ์ครับ ในแต่ละส่วนของพิพิธภัณฑ์เนี่ยครับก็จะมีส่วนจัดแสดงเยอะแยะมากมายนะครับ
This place, everything is so sublime. You should come with.
ข้อสำคัญคือรับชมอย่างระมัดระวังนะฮะเพราะของทุกชิ้นที่นำมาจัดแสดงนะครับเป็นของเก่าจริงใช้งานจริงนะครับ
You can keep that. Tell you what it's gonna be. You better step up your game before you can step to me.
ก็เล่าเรื่องราวของเอ่อวิถีพื้นบ้านวิถีชาวบ้านทั่วไปนะครับที่เคยใช้กันในสมัยโบราณนะฮะแล้วก็ของบางชิ้นบางอย่างเนี่ยยังคงใช้งานได้จริงอยู่แล้วที่ผมชื่นชมมากสุดคือเครื่องเรือนที่นี่ทุกชิ้น สวยมากแล้วก็เท่าที่ผมมองเห็นด้วยตาเปล่าตอนนี้คือเป็น ไม้สักนะครับจริงๆแล้วก็ ผมชอบอ่ะอืมแวะกันมาดูนะครับ
คุณผู้ชมปะแป้งว่าสมัยก่อนสาวเหนือหรือสาวเมืองแพร่เนี่ยนะคะเขาจะต้องเดินกันเบามากเพราะนี่ขนาดปะแป้งเดินเบาแล้วนะคือเรือนยังโยกแล้วก็มีเสียงเวลาเดินทีเรือนไหวอะค่ะ นี่น่าจะเป็นแบบสาวสมัยก่อนนะเขาคงเดินกันเรียบร้อยมากๆอะ ถึงแบบบ้านไม่สะเทือนอะไรเงี้ยคงแต่สวยอะอันนี้ปกติแล้วเราจะมีตามรอยละครเกาหลีใช่ไหมอันนี้ปะแป้งจะพาทุกท่านมาตามรอยละครไทยค่ะรอยไหม ในห้องนี้ก็มีกลุ่มศิลปินละครดนตรีบรรเลงพื้นเมืองนะคะสล้อซอซึงอะไรเงี้ยเขาก็จะมารวมตัวกันแล้วก็เล่นดนตรีที่นี่คือมาสอนดนตรีกันอะไรเงี้ยค่ะแล้วนี่ก็จะเป็นป้ายประวัติอยากให้อ่านศึกษาก่อนที่จะเข้ามาเดินเยี่ยมชมแล้วคุณจะมีความสุขแล้วก็ได้รับความรู้อะไรเยอะ
ค่ะ คุณผู้ชมก็ <laughs> คือมาเยี่ยมที่คุ้ม ที่นี่เขาเรียกคุ้มใช่ไหมคะ แล้วก็ทาง สมัยก่อนน่ะเหมือนแบบทุกอย่างนักโทษอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมากักขังไว้ที่คุ้มนี้ เป็นโจรเป็นอะไรอย่างเงี้ย ใต้บ้านของหลังของคุ้มเมืองแพร่เนี่ยนะคะ ก็ มีชั้นใต้ดินซึ่งเป็นคุก แล้วเขาก็บอกว่าให้เราถอยหลังเข้าไปด้วย ซึ่งด้านในเนี่ย อุ๊ยเดินแล้วน่ากลัว <laughs> ด้านในก็คือถ้าแต่ก่อนไม่มีไฟมันก็มืดมาก แสงสว่างจะลอดช่องเข้าไปตามตารางเท่านั้นเองค่ะ แล้วด้านในก็จะเป็นห้องมีห้องที่เขามีศาลสำหรับกักเก็บวิญญาณ เป็นความเชื่อของที่นี่นะ ก็ยังไง ถ้า เข้าไปดูกันดีกว่า <laughs> อธิบายไม่ถูกหัวใจเต้นแรงมากเลย
คุกครับข้างล่างจวนผู้ว่าเดิมนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นอยู่กันแบบเบียดเสียดยัดเยียดแออัดเมื่อก่อนจะเป็นพวกพวกเงี้ยวพวกโจรขโมยที่แบบมาปล้นสะดมอะไรพวกนี้
ที่ภาคเหนือที่นี่เขาเรียกโจรว่าเงี้ยวใช่ ไหมคะ
เป็นเป็นเป็นเผ่าเงี้ยวครับ
เงี้ยว
อ๋อเป็นเผาเงี้ยว
ครับ
แล้วก็ในนี้
แล้วมี ก็ก็จะมีตรงกลางที่เขาทำศาลไว้สะกดวิญญาณไว้แต่ก็ยังมีมีพวกเสียงพวกอะไรที่ ที่คนแถวนี้ก็ยังได้ยินกันอยู่ตอนกลางคืนว่าร้องครวญครางอะไรอย่างเงี้ยครับ
ในนี้ยังมีพวกเครื่องทรมานนักโทษอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่แบบว่าเป็นโซ่ทุกเส้นที่เราเห็นในเนี้ยค่ะก็คือแบบใช้จริงมาแล้วก็แบบกำแพงเนี้ยเนยแบบ
สมัยแต่ก่อน คนลุก
น่ากลัวมากอ่ะดูเก่ามากเข้ามาเรารู้สึกรู้สึกแบบเย็นอ่ะบรรยากาศชื้นๆเย็นๆเลยเนาะ
<laughs> ไม่ได้เย็นอย่างนั้นนะ
ไม่ไม่ใช่เย็นอย่างนั้นแต่แบบชื้นไงมันแบบอืม
<laughs> มันเย็นขนลุก
ครับนี่ก็เป็นเครื่องทรมานครับที่สมัยเมื่อก่อนอย่างตามรูปที่เห็นอันนี้เป็นของจริงนะครับ คนที่ทำไม่ดีทำเลวทำชั่ว ก็ จะต้องโดนทรมานครับเมื่อก่อน ก็ถือว่าเป็นการรับกรรมของเขากรรมใครกรรมมันครับทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ไอ้พวกนี้ก็เป็นเครื่องหนีบครับ ใช้หมุนเอา นี่ก็เช่นกันครับ หนีบอะไร ก็แล้วแต่จะคิดครับหนีบเข้าไปก็ แบนครับ เขาว่ากันว่าที่จวนเนี่ยนะครับก็จะมีทางลัด ไปจนถึงบ้านวงบุรีซึ่งเดี๋ยวเราเราก็จะไปกันแล้วก็ จากบ้านวงบุรีก็มีทางใต้ดินลงไปสู่แถวแถวบิ๊กซีนู่นออกไปทาง ทางทางใต้ครับก็คือตอนนั้น เจ้าเมืองเราหนีหนีเงี้ยว จะไปพึ่งพญาพิชัยดาบหักครับเขาท่านเป็นเป็นเพื่อนกัน ครับผมก็ก็แต่ไปไม่ถึงก็โดนเงี้ยว ซะก่อน ครับผม
ที่นี่เขาจะประดับตุงกันเต็มไปหมดเลยค่ะ แต่ว่าเมื่อกี้คุยกับชินชินบอกว่าถ้าเห็นตามบ้านเนี่ยไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเห็นข้างทางอะไรเงี้ย ตรงนั้นเปรียบเหมือนศาลเพียงตา แสดงว่าตรงนั้นมีคนตายโหง <laughs> ถ้าไปปักตุงตุงไว้ข้างทางอะไรเงี้ยค่ะ ก็ อย่าไปถ่ายรูปเล่นนะคะ ชินฝากเตือนมาเนี่ย
ไปไหนกันครับชิน
เราไปพระธาตุช่อแฮครับผม
พระธาตุช่อแฮทำไมต้องไปพระธาตุช่อแฮครับ
พระธาตุช่อแฮก็เป็นพระธาตุที่เป็นของคนปีขาลนะครับ เป็นพระธาตุที่นี่ที่สุดแล้วของจังหวัดนะครับผม คนปีขานทุกคนก็ต้องไปไหว้ครับผมก็เป็นที่โด่งดังขึ้นชื่อ แล้วก็มีพระเจ้าทันใจครับ ยังไงก็ต้องไปไหว้ให้ได้ ไม่งั้นไม่ถึงเมืองแพร่ครับ
อ๋อถ้ามีที่อะไรน่าท่องเที่ยวบ้างครับ
เดี๋ยวพาไปจวนครับ แล้วไปเจอไปเจอผีอีเมยหน่อย
ฮะ
อะไรคือผีเมยอ่ะ
อะไรนะ
ผีเมยครับแหมไม่รู้จักเหรอ ช่องสามไงครับ
บ้านประทับใจปะ
บ้านประทับใจครับ
เอ
อะไรคือบ้านประทับใจ
อที่นี่มีบ้านประทับใจคือบ้านที่สร้างด้วยไม้สักทองทั้งหลัง
เยอะแยะครับ
ไม้สักเขาเนี่ยประมาณแบบห้าคนโอบอะแล้วทั้งหลังร้อยห้าสิบต้น
แล้วไงต่อ
ใช่ แต่ว่าคือจริง ๆ เป็นบ้านเรือนไทยที่มีคนอยู่จริง
Me the space cowboy. Some
สำหรับพระธาตุช่อแฮก็เป็นพระธาตุประจำปีเกิดของน้องแป้งเองคือปีขาน
อืม
แล้วก็เคยมาไหว้แล้วเมื่อครั้งตอนอยู่มหนึ่ง
อืม
<laughs> นานมาก
เมื่อสมัยสามสิบปีที่แล้ว
แล้วปีนี้ ไอ้บ้า แล้วปีนี้เป็นเจเพศพอดีค่ะ เขาเลยรู้อายุเลยว่าอายุเท่าไหร่ คือแป้งอะเป็นเจเพศไวเป็นเจเพศตอนอายุยี่สิบเอ็ด <laughs> ก็เลยต้องกลับมาไหว้อีกไหว้อีกครั้ง เพราะว่าก่อนหน้านี้คือป่วยหนักคุณชินเขาก็เลยให้เป็นเป็นเหรียญนะคะ พระธาตุช่อแฮ
อือฮึ อืม
ด้านหน้าเป็นพระด้านหลังเป็นพระธาตุช่อแฮเอาไว้แก้เขาเรียกแก้เบญจเพสแล้วครั้งนี้มีโอกาสก็เลยต้องมาไหว้ด้วยตัวเอง มีของทีมงานเราคนหนึ่งค่ะ พระธาตุอยู่ที่
ชเวดากองก็เบาๆเองเราก็ไปพม่ากันเลยทีเดียว
ถูกต้องเอาไว้ว่างๆเดี๋ยวเราไปพม่าไปไหว้
เออ
พระธาตุที่ชเวดากอง
ดีเนาะเราก็ไม่ต้องทำรายการอะไรเลยทำพาไปไหว้พระธาตุแต่ละที่ครบแล้ว
ครบเลยปีหนึ่งพอดี
เออ
Me the space cowboy. Some call me the gangster of love. And some people call me more.